หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผสมเมลาโทนิน นั่นเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ในไทยนะคะยังไม่อนุญาตให้ใช้เมลาโทนินเป็นอาหารเสริม ใส่ได้เป็นยาอันตรายที่จะต้องจ่ายโดยแพทย์หรือเภสัชกรเท่านั้นนะคะ การที่ผสมเมลาโทนินลงไปในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จะถือว่าอาหารนั้นไม่บริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าถือว่ามีการใส่สิ่งที่น่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพลงไปในอาหารค่ะ ที่เมลาโทนินนะคะยังถือเป็นยาอันตรายอยู่ เพราะว่ามีข้อห้ามใช้กับคนหลายๆคนค่ะ อย่างเช่น คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ ผู้ป่วยลมชัก ผู้ป่วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับ โรคไตต่างๆ ค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แล้วก็ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน ISO 22000 เพื่อที่มั่นใจในคุณภาพและก็ความปลอดภัยของอาหารค่ะ